ครับ รอครับรอคุณณคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็แต่งตัวตัดทุกอย่างเรียบร้อย เอฟ ซี นะ คลิปนี้จะมาเปิดค่าแรงนะครับผมค่าแรงช่างรับเหมานี่เขาคิดยังไงนะ เอฟ ซี เราจะไปถามช่างรับเหมาโดยตรงเลยนะครับ ราคาอาจจะไม่เหมือนกันแต่ละสถานที่นะครับผมไป อ่ะนี่ครับช่างใหญ่ผู้ ผู้รับเหมานะครับผม
ตู้ละ
เฮ้ย
ยิงอ่ะดู
ถามหน่อย
ครับผม
อันนี้ค่าแรงรับยังไงเนี่ยรับถ้ารับเหมาเนี่ย
มาของที่ดีแล้วเออตีไหน
รับเป็นยังไงที่แถวบ้านเรารับยังไง
หกพัน
หกพันเหรอ
พันห้า
หกพันห้า ถึงขั้นไหนถึงขั้นมุงมุงมุงหลังคาใช่ไหม
แค่แค่มุง
แล้วปิดปิดตรงนั้นตรงไอ้
ไม่ได้ปิดเออ
ไม่ได้ปิดเหรอยกโครงมุงหลังคาเฉย
โครงมุงหลังคาหกพันห้านะ
ไม่เป็ดตรงจัว
หกพันห้า
โอ้ตู้ก็
โอ้
สิบสองเนาะเนาะข้าวอันสิบสองต้นในสิบสองในก็หกต้นเนาะนะ
สุดทึ่งเลย เขานับเป็นต้นเลยเนาะเป็นต้นเนาะต้นหนึ่งพันเนาะ
สาม ในกระต้นละพันมังจันปือ
เหรอโอ้นะครับผมต้นหนึ่งพันบาทนะครับ
อย่างเรามีด้วยด้วยได้หนึ่งเครื่องมือ
ยกโครง ขาดต้องขาด
สองดิ
แล้วมันมาเปิดค่าแรงช่างนะครับแถวบ้านผมนะครับผมค่าแรงช่างยกโครงมุงหลังคา
เดี๋ยวกับว่าเกียงก็ไม่มีอะไรมากหรอกเครื่องมือเนี่ย
สุดทึ่งนะครับ คือ เจ้าภาพต้องมีกับแกล้มให้หน่อยนะเล็กน้อยนะพี่นะแล้วอาหารกินเองหรือเปล่า
อาหารเจ้าภาพ
เจ้าภาพเลี้ยง
เจ้าภาพเลี้ยง
อ๋อ
เหล้าวันละสองขวด
ว้าวแต่แล้วตอนนี้ลุกลุกขาดทุน
เหล้า
เออ
เหล้าวันละสองขวดน้อย
เออโอเคนะครับผม มาดูค่าแรงช่างได้ไหมผู้รับเหมา
ค่ากาแฟกาแฟ อยู่กับเจ้าของบ้าน
อืม อืมกาแฟอาหารข้าวข้าวเรามาเอง
ข้าวอยู่กับเจ้าของบ้าน
โอ้
มาแต่หำ
ไว้แต่หำ
ช่างหำ
แต่จะหำ นะครับผมอันนี้คือเรื่องจริงเรื่องจริงถามจากผู้รับเหมา คือนี่ก็เป็นรับเหมารายใหญ่ของ
อุปการ
เห็นยังจะว่าเออมาสั่งหำ
เออ
มีแต่หำ
เออ คือกาแฟกาแฟเจ้าภาพเลี้ยงนะครับเจ้าของบ้านเลี้ยงข้าวเลี้ยงนะครับเอฟ
ถ้า
ซี นะ
ถ้าปล่อยก็ต้นละพันห้า
ถ้าปล่อยคือไม่เลี้ยงกับข้าวเลี้ยงข้าวใช่ไหม
ไม่เลี้ยงอะไรเลย
ปล่อย
ปล่อยไม่ได้ล่ามโซ่ล่ามเชือกปล่อย
เนี่ยแต่ปล่อยในกินยา
เออ
อัน
เย้ๆได้ปลาหมึกอีกนะ
อันนี้คือกรณีที่เป็นบ้านชั้นเดียวบ้านชั้นเดียวนะผมถ้าเป็น
เย็น
อยากเข้าเดียว
ยกยกสูงอ่ะ
ยกยกสูงสองพันห้า
ต้นละ
บ่เจ้านายสงวัดนะจู
ต้นละสองพันห้า
โอ้คิดเป็นต้นนะครับผม
เออ
เดี๋ยวมาเผยราคาครับผม
แล้วเรียกว่าได้เจ้าเลยนะ
เพราะว่าราคาบ้านนอกไม่ใช่ราคาในเมืองเป็น
ครับคือราคามันก็จะไม่เหมือนกันแต่ละสถานที่เนาะ
เอ่อสถานที่บางสถานที่ก็คิดเป็นตารางเมตร
คือเอาเปรียบเทียบกันหมดไม่ได้นะครับผมก็ แต่ละสถานที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องนะครับผม นี่ครับโอ้นะครับผม
อันอันวุฒิไม่จะเหลือ
ฮะ
ถ้าโครงถ้าเป็นโครงเล็กอันนี้อยู่เลย
ก็รถอ่ะ
โครงเล็กเหมือนกันใช่ราคาเหมือนกันนะ
ผมเล่นกระเบิน
อะไรก็ป้อกับ
อืมนะครับผม
โอ้โห
ตอนนี้วางเป
กิกิวัดอัน
ตัด
กูดีบ่
อ่าส่วนที่เลยออกมา
ยังมาบ่รู้
หมดนะครับผม นี่ครับผมเปิด
ตัวเรื่อง
สุดทึ่งนะครับผมเมื่อรู้ราคานี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นราคาที่
เราว่าสิบลุงดุ้มไปทิศ
อ๋อ ก็ช่างอยู่ได้นะครับผมแล้วก็อยู่ของบ้านอยู่ได้คือราคานี้แถวบ้านผมอำเภอกุสุมาน จังหวัดสกลนครนะครับผม
พุทธิ
บ้านโพธิไพศาล นะครับผม คือก็เป็นผู้รับเหมา อ่าว่าตัวเต็งในอำเภอครับผม อันนี้ลุงดุมครับลุงดุม
เก่งแต่ในอำเภอ
ลุงดุมนี่คือสุดยอดนะครับ
น้อยเอ้ย
ของแท้
หกสิบหกว่า
ทีนี้ก็รอรอลูซิงมาส่งนะไอ้สิ
เบอร์ห้าสิบ
แล้วก็พวกเอ่อ
เมตรห้าสิบ
ไม้ฝาเชรามาปิดแต่งตัวรอบตัวบ้านก่อนที่จะมุงนะครับผม
เต้งการก้อย
อ่ามาดูราคาช่างรับเหมากันครับว่าเขาคิดกันยังไงนะครับ ต้นละกี่บาทคิดยังไงแถวบ้านผมคิดยังไงนะครับผม รู้แล้วต้องร้องว้าวแน่นอนนะครับ เอฟ ซี อ่า
ห้าสี่ ห้าสี่
อันนี้ก็เหลือแปรอีกนิดเดียวครับแต่แต่งตัว
เป๊ะเลยเหรอวะ
ติดตั้งแปรนิดเดียวนะครับผม
สองร้อยห้าสิบสี
อืม
่
คือราคานี้ก็เริ่มตั้งแต่ขุดหลุมไหมขุดหลุมเทลิ้นนะ เอฟ ซี นะ ตั้งเสาประกอบโครงมุงหลังคานะครับผม อ่าราคาต้นละหนึ่งพันนะครับบ้านทรงนี้ครับทรงนี้ครับทรงนี้ ทรงจั่วนะครับผมว่าเป็นโครงเหล็กหรือว่าโครงไม้ก็ราคาเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเป็นโครงเหล็กก็ช่างก็จะง่ายหน่อยแต่ก็ราคาก็อยู่ประมาณนี้ครับประมาณต้นละหนึ่งพันบาทนะครับ เอฟ ซี นี่ครับช่างใหญ่ครับช่างใหญ่ช่างเตี้ยครับช่างเตี้ยครับผม อ่าแถวอำเภอกุสุมานเรียกใช้ได้ครับราคากันเองนะครับผม ถ้าว่างก็มามามาคุยกัน
ไปแม่ดวงแต่ง
มาคุยกันนะครับผม อย่างนี้จิ้วจิ้ว จิ้วคือเจาะครับจิ้วคือเจาะ จิ้วคือเจาะจิ้วห้องคือเจาะเจาะเจาะรู
เจาะรู
เจาะรูจิ้วห้อง
เจาะรูครับผม
เดี๋ยวพาบ่าวเฮียนะครับผม เนี่ย บ่าวเฮียบอกว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ไม่ค่อยดีดีพาไปหน้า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 อย่างนี้เว้ย หน้าดักทอง
โอ้ก็ทนเยอะก็ได้
เดี๋ยว
โอ้ระดับ
ไป ดีพาไปหน้าไปหน้าดักทอง
ระดับดาราตัวใด
อ๋อเยอะเยอะดิเกดังเกได
อาจารย์แม่ทอง
ดีพาบ่าวเฮียไปหน้าดักทองนะสักวันหนึ่ง
หาดีเลย น่ะดาบทอง
อ่ะมาดูอีกมุมนึงครับผมมุมหนึ่งนะครับผม สวยงามนะครับ เอฟ ซี นะ อ่ะนะครับผมคลิปนี้ก็มา ดูราคาค่าแรงช่างนะครับผม อ่าทรงนี้ราคา รับยังไงนะครับผม สำหรับท่านที่สนใจนะครับรอครับสวัสดีครับ